สวัสดีครับคุณผู้ชม มาแล้วนะครับกับข่าวดี กับข่าวความเคลื่อนไหวใหม่ๆของศิลปินในดวงใจ ที่จะกลับมาสร้างความสุขให้กับคุณผู้ชม จากการอัปเดตล่าสุด หลังจากที่ได้ชมผลงานเพลงล่าสุดของน้องกีต้าร์นิภาพรไปแล้วนะครับ ในเวอร์ชั่น cover ในเพลงลาถิ่นของดุยเชียงรำที่เป็นต้นฉบับมาแล้วนะครับ และหลังจากที่ FC รอซิงเกิลเพลงใหม่ของน้องกีต้าร์และเพิ่งถ่ายทำ MV ไปแล้วนะครับ และรอว่าจะปล่อยเพลงใหม่ออกมาเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับ และเมื่อไม่นานที่ผ่านมาทางซองเดอได้เผยข่าวดีล่าสุดเมื่อ1 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ จากโพสต์และคิดว่าน่าจะเป็นข่าวดีมากอย่างแน่นอนนะครับ เพราะงานนี้มีเซอร์ไพรส์ FC อย่างแน่นอน โดยทางซองเดอได้โพสต์ล่าสุดว่า แขกรับเชิญพิเศษบ้านซองเดอที่เทียบเชิญมาสร้างงานจุดจุดจุด ชื่อเล่นเป็นเครื่องดนตรี ดีกรีไม่ธรรมดา สร้างซิงเกิลที่หวังว่าจุดจุดจุด จะตรึงตราใจผู้ฟัง และยังระบุด้วยว่า เตรียมพบกับซิงเกิลแรกในชีวิตของศิลปินรับเชิญ ที่คุณรอคอยเร็วๆนี้ ที่ซองเดอใครนะ และจากข้อความนี้นะครับที่ทางซองเดอได้ระบุไว้ แขกรับเชิญ บ้านซองเดอที่มีชื่อเล่นเป็นเครื่องดนตรี และดีกรีไม่ธรรมดา และคุณผู้ชมคิดเหมือนกันหรือเปล่าครับ ตามที่แอดไปไล่ดูคอมเมนต์ต่างตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า ศิลปินที่ว่านั่นก็คือ น้องกีต้าร์นิภาพรนะครับ จะใช่หรือเปล่า เท่านั้นเอง และมีหลายท่านอยากให้เป็นน้องกีต้าร์เพราะรอคอยมานานแล้วสำหรับซิงเกิลเพลงแรกในชีวิตของน้องกีต้าร์นะครับ และแอดเอง ก็อยากให้เป็น น้องกีต้าร์ด้วยเช่นกันนะครับ รอชมกันต่อไปว่า จะเปิดตัวเมื่อไหร่ FC ตัวจริงจะต้องไม่พลาดนะครับ และรอติดตามชมกันต่อไปว่าทางซองเดอจะปล่อยออกมาเมื่อไหร่ ทางช่องของเราจะอัปเดตให้คุณผู้ชมในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ